โอเคเด็กๆมาเล่นลงมาเล่นที่บริเวณล่างบริเวณอพาร์ตเมนต์นะคะโอ้ oh, ชวนมายายก็บอกยายง่วงยายจะนอนเขาก็อยากมาเล่นพอ <Yeah. S 1> ดีลูกสาวของลูกสาวของแต้ม no เพื่อนของเอเขาก็มามาที่บ้านแล้วก็มาเล่นเล่นในบ้านกับกิมมาพักแ่แล้วก็ขอมาเล่นข้างนอกกัน ยังก็ง่วงง่วงอ่ะกอ่ะจะไลฟ์ด้ยโอเคเขาจะไปเดินรอบรอบาร์มน จะไปจะพร้อมจะไปแล้วบอกแล้วนะคะพร้อมจะไปเดินแล้วบอกนะคะระวังนะลูกถ้าไม่เคยเล่นเดี๋ยวมันจะโทษเพราะตัวเบฟโตไงเบฟโตมันก็เลยพลิก ก็ขอมาตามลำพังแต่ว่ายายไม่ยอมต้องตามมาด้วยไม่วอล์กแล้วนะคะเนี่ยรันแล้วนะคะ this white like, cleanup is when there's like whenever it's like really dirty and it has cobwebs on it We're gonna donate it <laughs> like this one huh? no it's a sheep oh it's, it's a sheep she and a sheep i tell they have two but a a sheep more than one Ooh, look, a secret passageway. Okay. One of the kids said to me that there's a lot of rolling holes and also, it's probably for um, the... They can hear the nighttime. What's in here, bro? It's a donation. I hear doggies. I hear doggies? ขี่พาพาเดินเที่ยวบริเวณพัทเบนเาบอกอันนั้นบอกอันนี้คุยแนะนำ Okay. ออกขนอกถนนแล้วนะคะเนี่ยด้านหน้าของที่พักอะไรเหรอลูกอ๋อตัวแมลงอย่า,ยาไปทำมันนะลูกนะอย่าทำร้ายมันนะคะเมือ่อกี้ชอบไปเด็ดไอ้เนี่ยมาแล้วก็มาเป่า เล่าเข้าน้าตัวเองอีกอ่ะแป๊บเี้อ้าวเอาเข้ายายโดนยายโดนยายโดนยายเดี๋ยวหายใจเข้าไปนะถ้าอยู่แพ้เกสอนดอกไม้อยู่ก็จะจามเลยล่ะอากี่าเเินบนนั้นสิลูกจะไปไหนจะไปแค่จะไปถึงไหนไปไปไหนลูก รอยายด้วยอย่าชะอย่าเร็วเอาที่ทางเข้า <c oughs> ที่หนังเข้าตรงนี้ทางลดลงนะลูกระวัง จะล้มอกีต้องระวังนะเดี๋ยวล้ม,นะลมกีมันจะล้มนะมันมันอดเอโอ้ต้องระวังนะลูก yeah, อ่ะวแล้วถ้าล้มมาไม่รู้จะช่วยไงแล้วนะช่วยไม่ได้โอเคแลนะ้ให้พี่เขาเล่นด้วย Actually, no, อุ้ยรถมารถมา สิเร็วเร็วเร็วเจ็บเปล่าเจ็บไหมเพราะว่ามันอันเอ้ยรถมาแล้วลูกเดี๋ยวเพิ่งแบบเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจะเก็บเองจะเก็บเองเพราะว่ามันอันเล็กไงหดูตัวใหญ่เจ็บไหม กี่ล้มนะจะกี่ล้มเจ็บนะลูกนะสน,นุกก็สิต้องระวังรถด,ด้วยลูกอากิเบบไปโรงเรียน,ปนเปล่าเดี๋ยเบบ กลับมาจากโรงเรียนหรือเปล่าหรือหยุดแล้วหยุดแล้วอ๋อโอเคแล้วเมื่อกี้ไปไปร้านมาก่อนเปล่าอ๋อคนเดียอะไหมลูกมีบ้างเนาะ เดินตามเด็กๆเข้ามานะคะเดินมาเป็นเพื่อนเขาเขาจะมากันเองเราก็ไม่ยอมเราต้องมาด้วยก็เด็กผู้หญิงทั้งคู่เ,เหนื่อยแล้วสิคนเดินตามเหนื่อยและ้วนะเนี่ย อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่พอละเนี่ยก็ต้อง <Yeah. S 1> คือเราต้องตามใจเขานิดๆหน่อยหน่แล้วก็ <Yeah. S 1> เดี๋ยวเขาก็จะรู้เองว่าควรจะกลับตอนไหนนะคะ <c oughs> อา้าวทิ้งละทิ้งรถละ <c oughs> ต้องให้พี่เบสมาเอาไปดูสิอากิเนี่ย้ย so thank you Thank you อ e r y m ม c กกลับมาที่เดิมกลับมาบ้านแล้วะค่ะนี่ดอกนี้สวยสีส้มนะเนี่ยไม่ค่อยเห็นสีส้มนะคะดอกนี้ สีส้มเอาไปอีกเหรอยังไม่ถึงบ้านเหรอเอาถึงแล้วเลยแล้วไปกันอีกรอบหนึ่งเอารู้สึกว่าเราจะผ่านบ้านเรามาแล้วนะรู้สึกเราจะผ่านบ้านเรามาแล้วนั่นไงกิ Because ให้คำตอบไม่ได้ต้องโทรไปถามคุณแม่ของคุณเองกับคุณแม่ของคุณเอง I think Mama Mama e กี่ต้อง say no เพราะว่ากี่ยังไม่ค่อยสบายอยู่แล้วมันมีความลับอย่างดึกบอกไปสิอกี่บอกพี่เป๊ไปสิ You bad บอกพี่เบฟไปว่าทําไมเราถึงเราถึงไปเล่นน้ําด้วยไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่อีกอีกเหตุผลหนึ่งบอกไปเลยพี่บอกพี่เบฟไปเลยว่าทําไมเราถึงไปเล่นน้ํากับพี่เบฟเม่เอที่จริงมันอย่างนี้เบฟจริงๆอ่อะถ้าเบฟยาบลงเล่นนะนะเบฟมีชุดว่ายน้ำมาเปล่า ไม่มีหนึ่งใช่ไหม No she uses my swimming suit โอ้โหคนละไซส์เลย No she fits my swimming suit. No คนละไซส์แบบหนึ่งหนึ่งคือเราไม่มีชุดว่ายน้ำยายก็ไม่มียายก็อยากลงอะ่ะแต่ยายไม่มี mm hmm. เขามีอยู่คนเดียวแล้วตัวเขาก็ใส่กับเขาไม่ได้และอีกเหตุผลหนึ่งคือเล s t ซ n to นทูีอันนี้อ่าอีกเหตุผลหนึ่งคือก่อนที่เบบจะมาเราไปเล่น อากิโลไปเล่นแล้วซึ่งเป็นความลับ can come, can come Oh uh I'm not sure because I'm not here tomorrow Yes you are Be Because I have to go to work uh If I if I stay here Beth can go come here okay If I'm I'm stay here but Auntie said I have to go to work at the th the Thai tomorrow the th and maybe อาจจะไปก็ได้หรือไม่อาจจะไม่ไปก็ได้ถ้าบีซี่ก็ไปถ้าไม่บีซี่ก็อยู่บ้านถ้าถ้ายายอยู่บ้านหมูมาเลยมาเล่นได้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยเล <Yeah. S 1> ือว่ายน้ำเป็นไหมคะโอเคแต่วันนี้อากิโอรดีแล้วดันไปเรียบร้อยอากิไปมาแล้วเดี๋ยวต้องบอกพี่แบ๊บ <laughs> จะบอกแม่ <laughs> <laughs> หรือสงสัยจะบอกแม่แนละ้วมั้งเนี่ย เมื่อกี้นี่ไปเล่นแต่ว่าลงไม่ได้มันบ่บอบ่อน้ำใหญ่ก็เย็นเฉียบแล้วบอ่อเล็กก็ร้อนจีใช่ไหมบ่อเล็กก็ร้อนโอเค tomorrow ถ้าเผื่อกลับไปถามแม่แล้วว่า มาได้ก็มาถ้ายายอยู่ก็มาแต่ถ้าถ้าไม่มีผู้ใหญ่อยู่ก็มาเล่นมันก็ไม่ปลอดภัยมันมีผู้ชายด้วยนะเนี่ยรอบๆเนี่ยเด,เดี๋ยวเลยแถวเนี้ยถ้าเผื่อมาเล่นอ่ะต้องมีผู้ใหญ่มียายมาด้วยลูกเอาแยโปดชีอู้กืบล้มแี่ย,ย,ยายกปรชีอ่ะทำไงเข้าบ้านเถอะไปเล่นในบ้านก่อนไปเล่นในบ้านกันต่อ <Okay. S 1> ไปเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มาเดี๋ยวมากันอีก เบฟหิวไหมลูกมีไก่ย่างนะกินไหมแล้วก็มีแล้วก็มีอ่าอะไรนะข้าวผัดข้าวผัดอะไรนะอากีข้าวผัดกุ้นเชียงเอาไหมเดี๋ยวแม่ยายอุ่นให้นะอากีเอาไหมแล้วก็ พิซซ่าก็ยังมีหนูกินได้ลูกไม่ชอบไม่ชอบกินหนูชอบกินอะไรล่ะล uh, uh? uh, ูกฮะเอ่อเฟเฮ้ะเฟชู้ดเฟรชฟู้เชอบเวรชบเอรเฟรชฟูดเฟรชฟู้ดเฟรดเ้เ้ดเฟ้ดเฟรชฟู้เอร้เฟรชเ้ดเฟรดด้้เเรอเรรร ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเข้า,ขาบ้าน,านอากีเปิด